สวัสดีครับ มาแล้วอีกหนึ่งคันนะฮะ ใครที่หารถเก๋งเล็กนะฮะ สีขาวสวยๆนะฮะ ตัวนี้เลยเช่าตัว Toyota Vios นะครับ 1.5 เกียร์ออโต้นะครับ ปี 2013 นะฮะ ตัวนี้นะเป็นตัว เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โฉม แรกของปี 13 เลยนะฮะ เรามาดูรายละเอียดกันนะฮะ รถมาแบบติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะฮะ จากเจ้าของเก่านะฮะ สีสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่ สีเอาไป 90% แล้วกันนะฮะ อาจจะมีรอย แบบริ้วรอยการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะ ล้อ Te37 นะฮะ แม็กทรงซิ่งแบบนี้นะฮะ หล่อๆไปเลยนะฮะ ภาษีนะฮะ อยู่หมดเดือนธันวาปี 67 นะฮะปลายปีนี่เองนะฮะปลายต่อฮะ สีสภาพโดยรวมสวยนะครับ สีขาวนะ มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับนี่ไฟด้านหลังมีฟินด้วยนะฮะ มีครีบฉลามครีบฟินนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ลู่ลมดีนะฮะ มีสปอยเลอร์หลังนะฮะ เป็นแบบสปอยเลอร์แบบเล็กๆนะฮะ ตูดเป็ดนะฮะ นี่ สีต้องเก็บตรงกันชนหลังตรงนี้นิดนึงนะฮะ เห็นไหมฮะ อาจจะลูกค้าเก่าถอยแปะเสานิดนึงนะฮะ บอดี้ตัวนี้นะฮะ ได้เดิมนะฮะ หน้าเดิมหลังเดิมนะฮะ น็อตไม่มีขยับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ โฉบเฉี่ยวจริงนะฮะ สีขาวนะ หล่อๆไปเลยนะฮะ มาดูภายในกันนะฮะ ภายในเขาจะสวยแค่ไหนนะฮะ มีงานเก็บตรงไหนบ้างนะฮะ ภายในเป็นโทนภายในดำนะฮะ เนี่ยของเก่าลูกค้ายังไม่ได้ออกนะฮะ เนี่ยกระจกไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะนะฮะ อาจจะต้องเอาไปเก็บงานนะครับ เนี่ยฮะ เบาะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ เนี่ยเบาะคนนั่งเป็นสภาพนี้นะฮะ ไม่ได้ขาดแต่มีรอยนิดนึงนะฮะ ส่วนคอนโซลอยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับ ไม่แตกเนี่ยเกียร์ออโต้แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ นี่ พวงมาลัยเดิมๆของเขาเลยนะฮะ เนี่ยเบาะคนขับ เบาะคนนั่งเนี่ยคนขับเนี่ยฮะ ต้องเก็บตรงนี้นะ ชิ้นหนึ่งตีไป 2,500 นะฮะ ไปต่อนะฮะ ด้านหลังนะฮะ ภายในดำเบาะหนังอยู่ในสภาพที่แบบว่าสวยงามนะฮะ ไม่มีขาดนะฮะ เบาะด้านหลังนะครับ นี่ เบาะสภาพสวยอยู่นะครับ พร้อมใช้งานนะ ดูแผงข้างประตูนะฮะ ริ้วรอยน้อยมากๆนะฮะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์อยู่นะครับ สวยๆเลยนะฮะ รถพร้อมขับขี่แน่นอนนะฮะ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ช่วงล่างก็โอเคเลยนะครับ ขับขี่ดีแน่นอน ตัวนี้นะฮะ เจ้าตัว Toyota Vios 1.5 Auto ปี 2013 นะฮะ ขอเสนอขายราคาเงินสดนะฮะ แบ่งปันเอาไปเลยนะฮะ เผื่อลูกค้าไปเก็บงานเองนะฮะ เอาไปราคาอยู่ที่ 163,000 บาทนะฮะ 163,000 บาทนะครับ ใครที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะฮะ ก็ทักมาได้เช่นเคยนะฮะ ติดต่อหลังไมค์มาได้เลยฮะ เรามีจัดไฟแนนซ์ให้นะฮะ อาจจะมีบวกค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอนค่าประกันให้นะครับ สวัสดีครับ